ในยุคที่สงครามไม่จำเป็นต้องมีนักบิน Loyal Wingman คือคำตอบของอนาคต โดรนรบ AI อัจฉริยะ พัฒนาโดย Boeing Australia เพื่อทำภารกิจร่วมกับเครื่องบินขับไล่จริงอย่าง F-35 F-18 หรือแม้แต่เครื่องบินเรดาร์ E7 ความยาว 11.8 เมตร บินได้นานกว่า 4 ชั่วโมง ความเร็วทะลุ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนโดย AI เต็มรูปแบบ คิดเอง ตัดสินใจเอง Loyal Wingman ไม่ใช่แค่โดรน แต่มันคือเพื่อนร่วมรบที่บินข้างคุณในสมรภูมิ มันสามารถลอบบิน ตรวจจับศัตรู ล่อเรดาร์ หรือแม้แต่เข้าจู่โจมแทนมนุษย์ โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตแบบชิ้นเดียว ผสานเทคโนโลยีดิจิตอลดีไซน์ทำให้ทั้งเบาและล่องหน โมดูลหัวสามารถเปลี่ยนเป็นเรดาร์ สัญญาณรบกวน หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน ในอนาคต Loyal Wingman อาจติดอาวุธร้ายแรง และบินพร้อมฝูงโดรนที่ควบคุมด้วย AI กองทัพออสเตรเลียลงทุนกว่า 400 ล้านดอลลาร์ และสหรัฐกำลังทดสอบร่วมในแผน AI Fighter เมื่อ AI ควบคุมสนามรบ นี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของกองทัพไร้คนขับที่แท้จริง